ส่งงานครับ Civic FB Auto อีกแล้วนะครับ เครื่อง 1,800 นะฮะล้อ 17 นิ้ว คันนี้น่าจะมีท่อทั้งเส้นนะ ออโต้ซิ่ง นะครับ คันนี้กลิ่นไอเสียแรง น่าจะไม่มี catalytic แล้วนะ โอเค ก็คันนี้มาไกลครับ มาจาก ชลบุรีนะฮะ ก็จัดครบๆเลยครับ ใช้งานยาวๆนะฮะ ก็คันนี้จัดโปร 5,000 นะครับ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีด เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส รีเซ็ต ECU Learning รอบเดินเบาใหม่นะครับ แล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ คันนี้จูนใช้งานน้ำมันโซฮอล์95 นะครับ ก็ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AFI Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริงนะครับ ไม่ได้5นาที10นาทีเสร็จนะครับ ถือโน้ตบุ๊กมาอย่างเดียวไม่ใช่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เปิดแอร์นะครับ เกียร์ D รอพี่เขาไปแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็ FB นะครับ ถ้าท่านไหนที่เคยจูนแล้วนะครับ วิ่งแย่กว่าเดิม เท่าเดิมหรือไม่ได้ดีขึ้นเลย รับแก้ครับ การันตีงานจบ 100% ครับ โอเค ไปผมออกเกียร์ D นะครับ เกียร์ที่ใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ โอเค ไป ความเร็วขึ้นต่อเนื่องนะครับ โอ้ยแรงอยู่ <laughs> อ่าฮะ ใช้ได้อยู่เลยนะฮะ โอเคอ่ะต่อ ถนนตรงนี้เป็นโอ้โหเป็นคลื่นนิดๆหน่อยๆนะฮะ โอเคก็ ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Civic FB นะฮะ ลองดูว่าอัตราเร่งแตกต่าง จากรถเดิมยังไงนะครับ ก็ FB ค่อนข้างจูนยากนะครับ แต่ผมจูนจบนะฮะ ก็ สำหรับ P จูนนะครับ จูนคันละ 3,500 บาทนะฮะ หรือ จัดโปร 5,000 อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ชุดสำคัญทั้งนั้นนะฮะ ก็ หน้าอู่นะครับ P-Tuned อยู่เสรีไทย 73 นะครับ อยู่หน้าปากซอยนะฮะ อีกที่หนึ่งคือลำลูกกาคลอง 7 นะครับ ที่นั่นผมรับเฉพาะงานจูนอย่างเดียวเลยนะฮะ งาน service maintenance ไม่ได้รับนะครับ แล้วก็ติดตามเราได้ทั้ง 3 ช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P-Tuned Remap Honda ก็เจอทั้ง 3 ช่องทางเลยนะฮะ ก็สำหรับ FB นะครับปลดลิ้นหลี่ให้ด้วยนะครับ ครบๆเลยนะฮะ อ่ะโอเคก็ส่งงานครับ ขอบคุณครับ